เมื่อนั้นปัญญาสูงสุดจะพรั่งพรูไปกับเธอย่างก้าวสู่ยุคศิวิไล อารียาเมตายาเราจะเดินไปในแสงสว่างที่ใจเราเป็นผู้นำทางอารียาเมตายาเราจะเดินไปในแสงสว่างที่ใจ เราเป็นผู้นำทาง
บทที่ สิบสาม ข้อจำกัดในการสื่อสาร เมื่อเธอมีอำนาจทางจิต มีอิสระที่จะไปที่ไหนก็ได้ เธอก็สามารถไปสู่โลกที่มีค่าพลังงาน สิบสอง ได้เช่นกัน ถึงแม้ว่าตอนนั้น เธอจะมีค่าพลังงานแค่ หก ติดตัวไปก็ตาม แต่ด้วยค่าพลังงานของพื้นที่ที่เอื้ออำนวย เขาก็จะถูกเติมเต็มในภายหลัง ค่าพลังงาน หก จะมีปัจจัยที่พร้อมสำหรับค่าพลังงาน สิบสอง ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องความสามารถที่เพิ่มขึ้น เช่น สามารถสื่อสารกันด้วยจิต และจะมีทักษะอื่นๆอีกมากมายที่เกิดจากปัจจัยนี้ ที่จริงมันยังมีคุณสมบัติอีกชุดหนึ่ง ที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่เธอเข้าสู่ระดับที่หกได้แล้ว นั่นคือค่าพลังงาน เจ็ด แปด และ เก้า ซึ่งหมายความว่าเธอจะสามารถเข้าใจเรื่องราวของตนเองทั้งหมด ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง เธอเกิดมากี่ภพกี่ชาติ ทำอะไรไว้บ้าง ใครบ้างที่เป็นสายสัมพันธ์ของเธอ ซึ่งเมื่อเธอรู้อย่างนั้นแล้ว ก็จะเกิดความห่วงใยต่อทุกๆดวงจิตที่ยังตกค้างอยู่บนโลก เพราะเธอจะรู้ว่าแท้ที่จริงดวงจิตทุกดวงล้วนเป็นสายสัมพันธ์เดียวกัน มีพ่อแม่คนเดียวกัน หลายคน เมื่อตายแล้วจึงเลือกที่จะไม่ไปไหน แต่จะกลับไปเกิดบนโลกเหมือนเดิม ด้วยความห่วงใยพี่น้องของเขา ดวงจิตกลุ่มนี้จะมีชื่อเรียกที่แตกต่างกันในแต่ละเชื้อชาติ แต่ในวัฒนธรรมของเธอจะเรียกว่าโพธิสัตว์ คือหมายถึงกลุ่มดวงจิตที่สามารถรู้แล้วหรือพ้นแล้ว แต่ยอมสละตนเองเพื่อมาช่วยเหลือสรรพสัตว์ บางดวงจิตถึงกับตั้งปณิธานว่า พวกเขาจะเป็นดวงจิตดวงสุดท้ายที่จะจากโลกนี้ไป เขาตอบ แต่เมื่อดวงจิตเหล่านั้นกลับมาเกิดใหม่ในโลกที่มีค่าพลังงานไม่เกินสาม เขาจึงกลับมาสู่ข้อจำกัด ที่ทำให้ไม่เป็นอย่างที่ตั้งใจไว้ แต่นับจากนี้ จะไม่เป็นอย่างนั้นอีกแล้ว โลกของเธอ จะมีค่าพลังงานที่เอื้ออำนวย และความลับหลายอย่างจะถูกเปิดเผย โดยเฉพาะเรื่องของทักษะการเข้าถึงองค์ความรู้จากจักรวาล พวกเธอ จะทำได้ง่ายมากกว่าเดิม แต่เธอก็ยังมีข้อจำกัดทางกายภาพของเธออยู่ดี นั่นคือการนำความรู้ที่ได้มานั้นไปสื่อสารกับผู้อื่น และข้อจำกัดในการสื่อสารกับพระเจ้า เหมือนที่ฉันกำลังสื่อสารกับเธออยู่นี้ นี่ถ้าเป็นที่ดาวทึงล่า ฉันแค่กำหนดจะให้เธอรู้เรื่องอะไร เธอก็สามารถรู้ตามที่ฉันรู้ทั้งหมดได้ทันที ไม่ต้องมานั่งอธิบายแบบนี้ ท่านครับ เรื่องข้อจำกัดในการสื่อสารกับผู้อื่นนั้น ผมพอจะเข้าใจอยู่ครับว่าเป็นอย่างไร แต่ข้อจำกัดในการสื่อสารกับพระเจ้าที่ท่านพูดเมื่อกี้นี้ ท่านหมายความว่าอย่างไรครับ ผมถาม ฉันจะอธิบายอย่างนี้แล้วกัน สมมุติว่าตอนนี้ เธอคือเด็กน้อยคนหนึ่ง ที่ยังไม่ประสีประสา เธอเพิ่งจะเริ่มสื่อสารกับพ่อแม่ของเธอได้ เธอสามารถบอกความต้องการได้ สามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับพ่อแม่ของเธอได้ แต่สมมุติว่าพ่อแม่ของเธอเป็นนักฟิสิกส์ นักเคมีที่เก่งที่สุดในโลก พ่อแม่ของเธอ เขามีสูตรลับที่เขาไม่เคยบอกใคร เขาต้องการเก็บไว้บอกกับลูกของเขาคนเดียว ซึ่งถ้าหากพ่อแม่ของเธอต้องการจะถ่ายทอดสูตรนี้ให้กับเธอ อยู่ดีๆ พวกเขาคงไม่เล่าทุกอย่างให้เธอฟังในตอนนี้หรอก เพราะเขารู้ดีว่าเธอยังเป็นแค่เด็กน้อย พูดอย่างไร เธอก็คงไม่เข้าใจ สิ่งที่เขาต้องทำอันดับแรกคือ สอนเรื่องสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ต่างๆ ให้เธอรู้ก่อนว่า เครื่องหมายนี้เรียกว่าอะไร มันแทนค่าอะไร และเมื่อนำสัญลักษณ์พวกนี้มาบวกลบคูณหารกับอีกสัญลักษณ์หนึ่งจะได้ค่าอะไร ดังนั้นความรู้เบื้องต้นที่เธอต้องเรียนรู้ มันจึงไม่ใช่ความรู้ที่แท้จริง แต่มันเป็นเพียงแค่ความรู้เพื่อให้เกิดการสื่อสารที่เข้าใจตรงกันเท่านั้น และนี่คือคำตอบที่ว่าพวกเธอ ยังมีข้อจำกัดในการสื่อสารกับพระเจ้า เพราะพวกเธอไม่ได้มีทักษะครบทุกด้าน เธอจะมีกันคนละด้านสองด้านเท่านั้น หากเธอเป็นนักดนตรี เธอก็จะรู้แค่ทักษะด้านดนตรี เธอจะรู้แค่ว่าสัญลักษณ์นี้แทนค่าด้วยเสียงอะไร เธอจะรู้แค่ เมื่อนำมันไปประสานกับอีกเสียงหนึ่ง แล้วมันจะได้ท่วงทำนองอย่างไร เธอจะไม่มีทางได้รับหน้าที่ที่เปิดเผยเรื่องสูตรฟิสิกส์เคมีต่างๆอย่างเด็ดขาด ต่อให้เธอมีโอกาสรับรู้มันมาจากพระเจ้า เธอก็ไม่มีความสามารถที่จะถ่ายทอดให้ผู้อื่นเข้าใจ เพราะแม้แต่เธอเองก็ยังไม่เข้าใจ ข้อจำกัดอีกอย่างหนึ่งคือทักษะ การเรียบเรียงออกมาเป็นรูปธรรม ถึงแม้ว่าเธอจะมีความสามารถดึงเอาองค์ความรู้ใหม่ๆมาจากจักรวาลได้ แต่ปัญหาถัดมาคือ ความสามารถในการเรียบเรียงให้ปรากฏออกมาจนเป็นสิ่งที่คนทั่วไปเข้าใจได้ มีผู้คนมากมายบนโลกที่สามารถเข้าถึงองค์ความรู้สากล แต่ติดปัญหาเรื่องการเรียบเรียงความรู้ต่างๆ มันจึงวนเวียนอยู่ในหัวของคนเหล่านั้น หากไม่รู้จักการเรียบเรียงให้ออกมาเป็นรูปธรรม สภาวะเช่นนี้ เขาถูกมองว่าเป็นวิกลจริต เพราะเขาอาจจะไม่รู้กาลเทศะ ไม่รู้ว่าสิ่งไหนควรพูดกับใคร สิ่งไหนควรสื่อสารด้วยกรรมวิธีแบบไหน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากไม่สามารถลงมือปฏิบัติเพื่อที่จะพิสูจน์ว่า สิ่งที่เป็นความรู้ใหม่ของเขานั้น สามารถเป็นจริงได้ คนเหล่านั้น มักจะพรั่งพรูความรู้ออกมาโดยไม่มีต้นสายปลายเหตุ ไม่รู้จุดเริ่มต้น ไม่รู้ขั้นตอนที่คนทั่วไปสามารถเข้าใจได้ จนดูสับสน ข้อจำกัดนี้พวกเราเรียกว่าข้อจำกัดทางเวลา เพราะเวลาและสมองของพวกเธอ จะสามารถรับรู้อะไรได้แบบเป็นเส้นตรง จะต้องมีการเรียงลำดับจากหนึ่งไปสองไปสามเท่านั้น เธอจึงไม่เข้าใจระบบเวลาที่เป็นหนึ่งอย่างที่พวกเราเข้าใจ ท่านครับ ผมเคยได้ยินบ่อยมากเกี่ยวกับ เจ้าเวลาที่เป็นหนึ่งเนี่ย แต่ผมก็ไม่เคยเข้าใจมันสักที ท่านช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมครับ ผมถามแทรก ที่ฉันพูดว่าเวลาที่เป็นหนึ่งนั้นที่จริงมันก็ยังไม่ใช่คำที่ฉันพอใจนัก เอาอย่างนี้นะ สมมุติว่ามีแท้งบรรจุน้ำขนาดใหญ่มากหนึ่งใบ ในนั้นบรรจุน้ำอยู่เต็ม และที่ก้นแท้งก็มีก๊อกเล็กๆ เพื่อไขเอาน้ำในนั้นออกมาใช้งาน เวลาที่เธอเปิดก๊อก น้ำทั้งหมดที่อยู่ในแท้งก็สามารถไหลออกมาพร้อมกันจนหมดภายในเสี้ยววินาทีไหม เขากึ่งถามกึ่งอธิบาย ไม่ครับ ผมตอบเบาๆ เพราะอะไรมันถึงไหลออกมาไม่หมดแท้งทันที เขาถามต่อ เพราะรูก๊อกมันเล็ก น้ำมันจึงค่อยๆไหลออกมาครับ ผมตอบ นี่คือสิ่งที่อธิบายรูปแบบเวลาที่อยู่บนโลกของเธอ ต่อให้เธอใจร้อน เธอต้องการน้ำจำนวนมากๆ ต่อให้เธอเอาถังใบใหญ่ขนาดไหนมาลอง น้ำก็ไหลออกมาให้เธอทีละน้อยๆ เธอก็ต้องรอจนกว่าจะได้น้ำตามที่เธอต้องการ เธอไม่มีทางที่จะเอามันไปใช้ได้ในทีเดียวทั้งหมด หรือจำนวนมากเท่าที่เธอต้องการได้โดยไม่ต้องรอเลย ทุกคนบนโลกของเธอกำลังอยู่ในข้อจำกัดของเวลาเช่นนี้เหมือนกันหมด เขาพูดอธิบาย แต่สำหรับรูปธรรมทางพลังงานหรือมนุษย์กายภาพ ที่ผ่านการยกระดับจิตสำนึกจนเป็นหนึ่งเดียวกับจิตของพระเจ้า หรือที่เรียกว่าลำดับที่สิบสองแล้ว เขาจะไม่เป็นแบบนั้น หากเปรียบเทียบความรู้ในจักรวาล เป็นเหมือนน้ำที่อยู่ในแท้ง เพราะฉันคือความรู้นั้นอยู่แล้ว เพราะฉันเป็นแท้งน้ำนั้นอยู่แล้ว ฉันจึงไม่จำเป็นต้องเอามันออกมา หากพวกเราต้องการความรู้ด้านไหน เราก็ใช้ความรู้ที่สมบูรณ์แบบสูงสุดได้เลย ไม่ต้องผ่านการเรียบเรียงจากหนึ่งเป็นสองเป็นสามเหมือนที่พวกเธอทำกัน อะไรคือความรู้ที่สมบูรณ์แบบสูงสุดครับ ผมถาม ยกตัวอย่างความรู้ในเรื่องการบิน มนุษย์อาจคิดว่าตอนนี้เขาสามารถประดิษฐ์ยานที่บินออกไปนอกโลกได้ สามารถบินไปดาวดวงอื่นได้ ว่าคือความสมบูรณ์แบบสูงสุดแล้ว แต่ที่จริงมันยังไม่ใช่ความสมบูรณ์แบบในสายตาของฉันหรือสายตาของพระเจ้า เพราะเธอยังใช้หลักการคิดแบบมีข้อจำกัดอยู่ เช่น ยังต้องพึ่งเชื้อเพลิงที่มันหมดได้ ถ้าเธอต้องเดินทางไปในจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาล เธอจะไม่สามารถขนเชื้อเพลิงจำนวนมากไปได้หรอก หรือเธอจะไปหาที่เติมในอวกาศก็ไม่มี โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกเธอยังใช้หลักคิดแบบเอาชนะข้อจำกัด ซึ่งแท้ที่จริงเธอไม่มีวันเอาชนะมันได้ แทนที่จะใช้หลักคิดที่สอดคล้องและเป็นหนึ่งเดียวกับข้อจำกัด ถ้าเธอเข้าใจข้อจำกัดว่ามันคืออะไร เธอก็แค่ใช้มันให้เป็นประโยชน์ ดังนั้นในสายตาของฉัน ประดิษฐกรรมด้านการบินของพวกเธอ ยังห่างไกลจากคำว่าสมบูรณ์แบบมาก เขาตอบ ความสมบูรณ์แบบอยู่ตรงไหนครับ ผมถามต่อ เอาง่ายๆเลยนะ ในสายตาของฉัน ประดิษฐกรรมของมนุษย์ที่เกี่ยวกับยานพาหนะที่ฉันคิดว่าสมบูรณ์แบบที่สุด เธอลองเดาซิว่าคืออะไร เขาถามแบบไม่ทันตั้งตัว เอ่อ พอท่านอธิบายหลักการมาอย่างนี้เลยทำให้ผมคิดไม่ออกเลยว่ามนุษย์จะมียานพาหนะแบบไหนที่สมบูรณ์แบบที่สุดครับ ผมตอบ มีสิ จักรยานที่พวกเธอใช้กันอยู่นี่ไง ในสายตาของพวกฉันมันคือยานพาหนะที่สมบูรณ์แบบที่สุดแล้วในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ เขาตอบ จักรยานเนี่ยนะ ผมแสดงความประหลาดใจ ใช่ ที่ฉันเห็นนะ มนุษย์พัฒนาจักรยานได้ถึงจุดที่สมบูรณ์แบบแล้ว ความสมบูรณ์แบบประการแรกคือ เธอพัฒนามันได้เร็วที่สุดในความเป็นจักรยานแล้ว เพราะถ้าเธอใช้พลังงานอย่างอื่นที่นอกเหนือจากแรงกายของมนุษย์ มันจะไม่ใช่จักรยานอีกต่อไป ความสมบูรณ์แบบประการที่สองคือ เธอไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงระหว่างการเดินทาง เธอสามารถไปได้ทั่วโลกตราบใดที่เจ้าของยังมีแรง ในทางกลับกัน ยิ่งใช้งานยิ่งทำให้ต้นกำเนิดพลังงานมีสมรรถนะมากขึ้น ประการที่สาม ยานพาหนะนี้มีผลกระทบต่อสิ่งต่างๆน้อยที่สุด เพราะมันไม่ต้องใช้พลังงานที่เกิดจากการเผาไหม้จนเกิดเป็นมลภาวะ ไม่ทำให้เกิดฝุ่นละอองที่เป็นมลพิษ ไม่ทำให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินหากเกิดอุบัติเหตุ นอกจากเขาจะนำไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ เขาตอบ ผิดวัตถุประสงค์อย่างไรล่ะครับ ผมถามอีก ก็เธอประดิษฐ์จักรยานมาไว้เพื่อเดินทาง แต่ถ้าเอามาใช้เพื่อการอื่นเช่น การแข่งขัน อัตราความเร็วอาจจะเกินความพอดี ซึ่งความเร็วขนาดนั้นก็จะทำให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตได้ เขาตอบ เอาละก่อนที่จะนอกเรื่องไปไกล ฉันขอสรุปสิ่งที่มนุษย์ทุกคนต้องทำคือ นอกจากจะเป็นความรักระดับสูงสุดแบบเดียวกับพระเจ้าแล้ว นอกจากจะสามารถค้นหาอัตลักษณ์ที่เป็นความหมายที่เธอเคยตั้งใจจะมาทำแล้ว และนอกจากต้องมีทักษะการเข้าถึงความรู้จากต้นกำเนิดหรือแหล่งความรู้ที่เป็นสากลแล้ว เธอยังต้องมีความสามารถในการเรียบเรียงให้ออกมาเป็นรูปธรรม โดยพิจารณาจากสถานการณ์ว่าจะพูดหรือยังไม่พูด จะทำหรือยังไม่ทำ หากยังไม่เหมาะสม ทั้งต่อเพศและวัย ทั้งต่อสถานการณ์และเวลา และทั้งต่อวุฒิภาวะหรือค่าทางพลังงานที่คนคนนั้นจะรับได้ ซึ่งเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เธอต้องมีทักษะ หากเธอต้องการจะสื่อสารกับคนทั่วๆไป หรือกับคนที่ยังอยู่ในค่าพลังงานที่สาม ซึ่งเธอรู้ดีว่าพวกเขาคือประชากรส่วนใหญ่ของโลก เธอจำเป็นต้องลดทอนบางสิ่งบางอย่างให้เหมาะสมกับความสามารถของพวกเขา มิเช่นนั้นเธอเองนั่นแหละ ที่จะถูกพวกเขาล่วงเกินโดยที่ไม่ใช่ความผิดของเขา ฟังดูแล้วยากจังเลยนะครับ ผมพูดแทรก ฉันรู้ว่ามันยากสำหรับเธอ แต่เธอรู้ไหมว่าความรู้สึกยาก นั้นมาจากที่เธอยังไม่เคยรู้และยังไม่เคยทำ หากเธอเห็นคนที่ทำอะไรสักอย่างเก่งมากๆ วินาทีแรกที่เธอรู้สึกคือ ถ้าจะทำให้ได้แบบเขามันคงจะยากน่าดู เพราะเวลานั้นเธอยังไม่เคยลองทำ และก็ยังไม่เคยให้เวลากับมันอย่างจริงจัง แต่ถ้าเธอเข้าไปเรียนรู้และทดลองทำซ้ำ จนมีทักษะ วันหนึ่งที่เธอทำได้แล้วสิ่งนั้นก็จะไม่ยากสำหรับเธออีกต่อไป ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บนโลกหรือแม้แต่ทั่วทั้งจักรวาล ไม่มีสิ่งไหนที่มนุษย์ทำไม่ได้ เขาเสนอแนะเพิ่มเติม ตอนนี้มาถึงเรื่องที่ฉันต้องตอบคำถามของเธอสักที เขาพูด ได้เลยครับ ว่าแต่เรื่องอะไรล่ะครับ ผมถามทวน